ทุกคนทำไมเด็กตัวแค่นี้ต้องมาเจอเรื่องสองมาตรฐานโดสาระเบลคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะวันคริสต์มาสเด็กคนนี้กับพ่อและแม่ของตัวเองก็ไปฉลองกันที่บ้านของตายาย โดยที่งานคริสต์มาสเนี่ยก็มีทั้งญาติมีทั้งลูกพี่ลูกน้องมาร่วมงานด้วย พอถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเปิดของขวัญลูกพี่ลูกน้องที่อายุเท่ากันทุกคนได้ไดโนเสาร์ที่หนำซ้ำยังได้ของเยอะกว่า และที่พีคกว่าขั้นสุดเลยก็คือของทุกชิ้นมีมูลค่าสูงกว่า แล้วก็มีสภาพที่ดูดีกว่า เด็กคนนี้เห็นแบบนั้นน้อยอกน้อยใจ เด็กคนนี้เดินมาเงียบๆมาร้องไห้กับแม่ของตัวเอง แม่บอกฮึบก่อนฮึบไว้ก่อน เด็กไม่ไหวปล่อยโฮบอกแม่ผมพยายามแล้ว ที่จะรู้สึกดีใจที่จะรู้สึกขอบคุณกับของขวัญทั้งหมดที่ตัวเองได้ แต่ผมทำไม่ได้แม่ แล้วก็ร้องไห้หนักมากชาวเน็ตเดือดคอเอาตายาย ว่าทำไมเด็กตัวแค่นี้ต้องมามีปมเพราะเรื่องหลานคนโปรด หลายคนเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอเมื่อตอนที่เป็นเด็กเหมือนกัน ว่าคนที่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่การที่เป็นคนโปรดเนี่ยมันจะต้องมีคนหนึ่งที่เจ็บเสมอ แล้วตอนแรกพ่อของเด็กบอกว่าไม่อยากให้ไปซื้อไดโนเสาร์ให้ลูก อยากให้ลูกของตัวเองเรียนรู้จากเรื่องนี้ว่าเราไม่สามารถที่จะได้สิ่งที่เราอยากได้ตลอดเวลาแต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นชาวเน็ตทัวร์ลงพ่อฉ่ำแม่ของน้องก็เลยพาน้องไปเลือกไดโนเสาร์ของตัวเอง ซึ่งตอนนี้น้องก็มีความสุขดี แต่เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ควรเกิดกับเด็กเลยปะ